เอามาดูการอาบน้ำของพ่อพลาย โอ้โหลมแรงมาก ปึ๊ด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 เลยนะฮะ ตอนนี้กำลังอาบน้ำให้พ่อพลายนะครับ ทุกคนครับภาพที่เห็นเบื้องหน้าก็จะเห็น ควานต้าอยู่บนคอพ่อพลาย นะฮะแล้วก็ มีควานตั้มควานเพียว ช่วยกันนะควานเพียวช่วยกัน ควานเพียวได้ป้อนกล้วยกับพ่อพลาย ควานตั้มกำลังฉีดน้ำ นะส่วน อยู่บนคอก็เป็นควานต้านะครับ นี่ฮะโชว์เสียง นี่ฮะกำลังโชว์เสียงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันนะฮะ นี่ฮะกำลังโชว์พลังเสียงให้กับนักท่องเที่ยวได้มาชมกัน ดูกัน อ่ะนี่ฮะกำลังโชว์เสียงให้นักท่องเที่ยวชมนะฮะตอนนี้
หลายคนน่าจะได้เห็นปัญจา เหมือนพระพิฆเนศไหมนะเหมือนพระพิฆเนศไหม น่าจะขายพระพิฆเนศ อ๋อไม่คือแล้วแต่เลยถ้าว่าจะบูชาของทางมีตั้งแต่300 500คือบูชาได้ก็ได้ของทางแล้วแต่ความศรัทธาเลยแต่คิดว่าเราอยากได้ของทางมันเป็นมงคล ที่นี่มีแต่ของทางหมดเลยคนตัวบูชาไปเลย
กาฝากคูณ
กาฝาก
กาฝากคูณคูณอะไร
ก็บริเวณที่เป็นขายกล้วย
ตัดออกหมดเลยบ่เนี่ยต้นไม้เนี่ย
เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้บ่
ครับอันนี้มันติดหลังคาตัดออก
อ๋อ
อันนี้ลูกใคร ฮะ วันนี้ชบาแก้ว
อ้าวนี่ครับ
ชบาแก้วใช่ไหม อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
ฮะ
แซ่บบ่
เดี๋ยวได้ทานกาแฟ
จะทำร้านกาแฟเดี๋ยวได้ทานใจเย็นๆไม่เกิน2 อาทิตย์ได้นั่งแอร์เย็นๆ
โอ้
ชิมฟรีชิมฟรี3 วัน แต่ได้วันละแก้วนะ
เอาครับทุกคนครับเอา เริ่มแล้วนะฮะ เอากำลังเคลียร์พื้นที่กันนะครับ เคลียร์พื้นที่กันเช้านี้ อัปเดตร้านกาแฟครับ กำลังทำอยู่เนาะ โอ้ใหญ่เหมือนกันนะนี่ นี่ฮะตีแบบ หมดแล้วบ่
หมดแล้วครับ
บ่ หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
เอ้าบ่
สุดที่ไม่น่าได้สุด
จักเขาเห็นเราอยู่นี่เขาว่าเรามันหมด ลั่งเสียเอิ้นไปทั้งในอีก
อ๋อล้อมูล้อมู
ถ่ายมูอยู่บ่
ครับ
อ๋อ ไปหาเพิ่นอีกเด้อถ้ามีหมูเพิ่นหมดอ่ะ
ครับ
อันเจ้าเก่าหั่นล่ะ
ครับ
รับบ่อัน
ครับผม
ฮะ
หมูเขา
ว่าจังไหนกว่างวดนี้คุณยาย แม่กันหารสามบ่ของเจ้าเจ้าซื้อแล้วบ่หารสามบ่ เจ้าหารกับไผก็
ไม่ได้ซื้อฉันซื้อกับตาใบ
เออหารสามก็ตาใบแต่ว่าสามคน
ตาใบก็ตาใบกับยายสองคน
อ๋อเหรอเอาเพิ่มผมไปน้ำอีกสักคนได้บ่ มาจังไหนโอเคบ่คันได้ก็สิควักขึ้นเลยตอนนี้
โอ้ย
สิดีบ่ ได้บ่ เอา รอคุณยายอ่ะไม่เป็นไรคุณยายเอา
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวคนขายหวยมาคนนั้นโทรบอกเขาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเข้ามา
ครับ เดี๋ยวเข้ามาเนาะ มายังไงพี่ หาผู้ใด
ไปไหนล่ะ
เป็นยังไง
หมดไปไหนล่ะ
เอาเพิ่นก็อยู่นี่ตัว เดี๋ยวไอ้ผมเอิ้นให้บ่มานี่มานี่เข้ามาสิพาเอิ้น มาตามมา เดี๋ยวผมพา อ่ะเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟ้อนไหมที่ผ่านมาได้ไปฟ้อนไหม
ไป
ไปฟ้อนนะ
ไปแอบเบิ้งเรา
โอ้ยไม่ได้ไปแล้วก็ติดงานอยู่ทางนี้เออนางรำกี่คนวันนั้นที่วัด
1,200 คน
1,200 คนบ่อ๋อ เอาไปมาพี่มาพี่ เราอยู่พี่ตัว
เลยดูแต่ตรงนั้น
เหรอ
จะไปสระบุรี
อ่ะนี่ครับ เอาบรรยากาศศูนย์ช้างเวลานี้นะครับ วันหวยออกนะครับ บรรยากาศเวลานี้เป็นอย่างไร แล้วก็ พาทุกคนมาดูแบบ นะฮะ ช็อปกาแฟกำลังปรับระดับเนาะ นี่ฮะ ปรับระดับเตรียมเทปูนนะครับ เอาหินคลุกมาลงแล้ว นะครับ อ๋อ น่าจะ เคาน์เตอร์น่าจะประมาณนั้นน่าจะนั่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ ช็อปกาแฟ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ช็อปกาแฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะหาวแล้ว
เอาเดี๋ยวเที่ยงเลย
เออ
สามหาวเลย
จะหาวแล้ว
สามหาวแล้ว
สามหาวแล้วบ่
สามล้านกับสามหาวตัว
เออเอา
สงสัยตอนแรกจะโชคดีมาก
เออ มิจี
สงสัยจะได้รับข่าวดีตอนบ่าย
ฮะ เอารอไปก่อนรอไปก่อน เออ
รอรอบบ่าย
เออรอรอบบ่ายเผื่อมีมาเนาะแต่วันนี้เออเช้านี้ยังไม่มีใครมาเลย ยังไม่มีใครมาเลย ครับตอนนี้ก็มาดูพ่อพลายของเรานะ เวลานี้ก็ กำลังกินกล้วยนะครับ กินกล้วย 11 นาฬิกาวันนี้เงียบๆนะ นักท่องเที่ยวยังไม่มีใครมาวันนี้ <laughs> หรือว่าจะเป็นวันหวยออกพ่อพายก็หิวแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับไม่มีนักท่องเที่ยวมาป้อน ควานเราก็ป้อนเองฮะเอากล้วยป้อนให้พ่อพายนะ มับนะ มีกล้วยมีอ้อยเมื่อกี้ก็มีรถ นะเอาใบ กล้วยเอา รำกล้วยมานะครับมาสับสับสับตรงนู้นนะพ่อพายก็กินไปแล้วนะ ตอนนี้ก็กินกล้วยต่อ นะครับ นี่ ตอนนี้พ่อพลายก็หลับตาปิบๆนะ กินกล้วยไปแล้ว แต่งาที่สวยมากครับทุกคนงาพ่อพลายเนี่ย กำลังเหมาะคือยาวพอดี นะ อ๋อหลับตาปิบๆนะฮะ หลับตาปิบๆนะ งวงเนี่ยคล้ายกับมือเนี่ยนะ จับไว้หยิบจับนะฮะ กลิ้งไปกลิ้งมาโอ้แบบมืออาชีพนะมับเข้าปากนะ เข้าปากปุ๊บหยิบเข้ามา มับเข้าปาก กึบ กลิ้งไปกลิ้งมาให้สายหลุดมับเข้าปาก นะ ไม่งั้นเนี่ย เนี่ย ถ้าไปก้มกินคาบไปไม่ได้เนาะต้องเอางวงเกี่ยวนะขึ้นมานะครับ เนี่ยอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันครับเวลานี้ พ่อพลายเอกชัยของเรา 11 โมงกว่าๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ฮะ เสียงเพลงก็ดัง หลับตาปิบๆลมพัดเย็นสบายไปเราไปดูการทำงานของทีมช่างนะครับเวลานี้ ตอนนี้กำลัง จะเทปูนนะ กำลังใส่ลวดเหล็กนะครับ นี่ วันนี้น่าจะเทปูนนะครับ ช็อปกาแฟนะครับ ช็อปกาแฟ หลายคนก็เริ่มหาวแล้วนะฮะ เริ่มหาวแล้วโอ้ ยายทองก็ลุ้นกันน่าดู นะฮะ
ซื้อได้ไงเก่งอยู่
โอ้ เห็นบอกว่าเคยถูกตั้ง8 ล้านนะ เห็นคุยเมื่อเช้าว่าถูก8 ล้าน
ไม่ถึงมีประมาณ3 ล้าน4 ล้าน
อ๋อได้3 ล้าน4 ล้าน
ร้านกล้วย
อ๋อร้านกล้วยโอ้3 ล้านนะมี3 ล้าน ร้านที่4ของคุณ ยายยังนะครับ
ร้านที่4จะแสบหน่อยค่ะ
ขายพริกนะ เล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง หลับไปกี่หาวแล้ว โอ้
ยังไม่มีคนมาสักคน
ยังไม่มีใครมานะวันนี้เนาะ เอา มิดจีรีครับวันนี้ครับ คนไปใส่คนไปใส่มดนะครับ ไม่มีใครมาเลย ถือว่าคนลุ้นลอตเตอรี่กัน เอาบรรยากาศเวลานี้ ศูนย์ช้างทองคำครับ